ก่อนแล้วจังฟักทุกคนเลย
เหนียว
เดี๋ยวนะ
ข้าวโพดแรงใส่บ่
เขาปรุงน้ำซะก่อน เอาน้ำเส้นเรียบร้อยก็ได้ไปผักกับโคน
มา นี่ ได้ทีแล้วทุกคนเลย ใส่ผักไป ผักเถิมท่านเลย ปลาตะ
โอ้ยตายที่เทตายยังเลย
ไปบ้า เมื่อมาอยู่ปีดาวเลยปะ กราบทักทายสบายดีและกราบสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาตามทับส้ม สบายดีตอนแรกทุกคน วันนี้ก็เปิดคลิปมากกะอยู่โซนพี่ทุกคนเลย นี่ วันนี้นี่มาตัดผักซอยแม่ซอยทุกคน ตัดผักเถิมหรือว่าผักหอมลาบ หรือว่าผักสะระแหน่นั่นเอง สิตัดไปตลาดทุกคนเลย แล้วก็มีเขาเจ้าจองงานดอง งามงาม เหี่ยวบักใหญ่เลย พอแล้วไหม
บ่แล้ว
งามเลยเด้อคักแค่ตัดผักงานใหญ่ใช่มีกระตันนะ
มามาก็ตัดอันนั้นน่ะได้สอนลูกพี่ยังได้ตัดได้นี่ ตัดเอาเท่านั้นนี้
มา ตัด
เต็มไม่ได้เต็มแล้วลูก
สิตัดผักนี่ทุกคนเลย
ตัดลงมา
หอม เออมาสิตัดบนันตัดบนลูกก็แหละ อ๋อนี่ทุกคน
ตัดแบบนี้
งาม ตัดนี่ต้องตัดจำเลยทุกคนเลย
ตัดจำจำนี่
เพราะว่าให้มันโป่งแหน่งขึ้นมาใหม่อีกคล้ายๆคือ
อืมมัน
เขาเอาหน่อไม้
งาม มาคันแล้วล่ะ เออบ่ได้ไปแล้วเราบ่มีคนติ่ง บ่มีคนติ่งเอาได้ตะปูมาเฮิน ว่าก็ข้าวนี่เขาแหละ ตัดไม้มา
งามค่ะเด้อ พี่กระตาดกับบ่เฮาคน
โอ้ ผักเทิงงามๆทุกคนเลย นี่เขาตัดต่อไปเลยตัดเป็นเพลงเป็นเพลงหน้าเลยทุกคนคือเขาตัดเนี่ยนะ ตัดไปเลยงามขนาดนี้ อ๋อเบิ่งผักทุกคน โอ้โหจะอ่อนเด้ นี่เด้อทุกคนเด้อเลยจะอุดหนุนซอยสะแอนี่ ขายมารถน้ำมันล่างขึ้นโดงขึ้นด่านนี่ซื้อผักซอยสะแอก็ได้เด้อ
สั่งมาเลยเด้อ
เยอะเยอะฟ้าเฮอเพ้อก็ได้นะอย่างเช่นนี่ฟ้าเฮิรนสาวพันบ่แบบนี้ก็ได้ทุกคนสิบพันค่านะค่าน้ำมันรถ
สิบพันก็ได้เด้อทุกคนเด้อ
ฟ้า ฟ้าเฮอฟ้าเฮอบะทอนนี่ก็เอามากินอยู่บ้านนี่ก็สิบพันก็ได้
ผู้ละสิบสวัสดก็ได้ทุกคนเลย
แม่ได้แม่ได้ พอบักสะแอเอ็ดขายถุงละสิบบาททุกคนสามบาทนะถุงละสามบาท ขายอยู่นั้นโลนึงนี่ โลนึงห้าสิบบาททุกคนอยู่ฝั่งลาวนะ หลายนานอยู่ นะ นานตัวนี้นี่ แต่บ้านบ้านของปะท่อนจ้องทุกคนนะเพราะว่าเจ้าเทศงานดองประมาณวันที่สองเนี่ย นี่ตัวนี้แหละแต่นานเดียวน่าจะพ่องานงานหนึ่งคนเลย
มัน
อันนี้เขาก็ตัดขาย
หนาดิมันไม่ได้บาง
เฮ้ยคืออะไรเอ้ย
อ๋อ
อยู่ไหมอยู่ไหม
ยืดกระปุถึง
เต็มกำเต็มกำเลย
นี่ทุกคนอันนี้ ผู้ผู้น้อยแล้วตัวนี้นะ อันนี้เต็มนะนะ เอาใส่กันพอดีเป็นได้คู่นึงอันนี้ผักโบกหอมทุกคนนะ
นี่เกินคือบอก
หืม
ไม่ได้ยี่ลงบอก
นี่กันเลยนะตัวนี้ นี่ อันนี้หน่อไม้เมเซ่ทุกคนนะ โอ้เสียดายจากพันได้หน่อไม้เพิ่น อันนี้ผักสะแงะทุกคนใส่แกงหน่อไม้แซ่บๆหอมๆ ไปเดี๋ยวสิไปเอาอันปลายไม้ก็ทุกคนเลยปลายไม้อันต้องไผ่เอามาเอ็ด ห้างเฮ็ดนานเฮอค้างเฮอมาแต่งทุกคนเลยมาแต่งก็เริ่มเท่าคือเลย เฮ็ดค้างเฮอมาแต่ง ไปเดี๋ยวไปเอาอันปลายไม้ก็ทุกคนเลย นี่ สิมาเอาอันปลายไม้ทุกคนเลย ไปให้บ้าน เราเอารถไถเอามา
ได้ไหม
ตอนนี้ไม่คนค่าพวก ปลายกับปลายให้บ้านทุกคนเดินเว้นปลายช่างไผ่ปลายช่างไผ่แค่มันบ่มีน้ำแล้วก็ข้อมากะทิก็นี้ได้
ตัดปลายไปให้น้องเอ๋มันโอเคเลย
เยอะเอาบริตัดอาลัมมันเด้
ได้ไหม เดี๋ยวเนาะ
ฟ้า
อ๋อกำตี
รถ รถนกนะทุกคนเลยที่จากไรซุกมาทางคุณนะหลังเขา เออมาทอนลองซุก ว่ากายแล้วมาทอนตุยแล้วดึง อ้าวฮะ เอาเช้าทีนี้แล้ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองหนึ่งหนึ่ง เออได้แล้ว เออเออกายได้ เอาละเอาละเอาละโอเคโอเคแล้วโอเคแล้ว เฮ้ยเอกเป็ดแล้วทุกคนเลย เป็ดก็ทำเลงอยู่บ้านแล้วก็ตุยได้ทุกคนเลย บ่ได้อยู่น้ำคนมันก็จ้อยถึงสิกินอิ่มก็ตามทุกคน ไก่ตี้ใช่ก็โอ้ ดูทางนะ ไก่ตี้ใช่ก็ได้สามตัวทุกคนเลย <laughs> ที่เหลือนี่ตายหมด <laughs> เดี๋ยวได้ย้อนอยู่เว้ย
ฮะ
ไปตัดได้ย้อนอยู่บ่
เห็นไหม
ถ้าซื้อไปแล้วเราจะได้ไม้มามัดที่
เออก็เอ็ดควางให้ดีเข้าไป
เออแล้วนะเอาไม้มามัดที่
มาเลย
หืม
มามัดก็ได้นี่ นี่
บ่แล้วมัดน่ะแหละ
เอากับไม้มาแปะซะเลย
ข้างลุมนี่เด้ นี่งามแล้วมาแต่งกันเป็นมะแล้วทุกคนเลยนะ <laughs> มาน้อยๆนะ แต่ว่าตอนนี้ใบโปกละ เมสเอปุเอง ซื้อเฮ้อเมสเอปุทุกคนเลย <laughs> นะแล้วขนาดนะพูนี้มันเต้ากับพุมนี่กะเริ่ม เป็นดอกเป็นมะอะไรทุกคนเลยแต่พันเอกค้างเฮ้ยซุมนี้นะ
เอ๊ะแบบนี้หอ
เออหักเลยหักเลยหักเลย
อย่างนั้น
โยมันเต่งนะนะมันเต่งเลย
เออมันล่ามคือมาเลย นี่
เฮ้ยดีทบเลยดิ
แล้วก็แซมไม้ขึ้นมาเสียไม้ขึ้นมาพี่
แซม
เอ๊ะสนี่ ก็ไปลามมาตามมัน
เอา
มันฮักดอกมันจับอีก นี่
ฮะตัวนั้นนะของแม่เฮ็ดได้
เอออันนั้นเราคว้างเนี่ยเสือกินดิสิ
เออ <laughs> ยังไก่กิน ไอ้ซะ
ควายกันนี่ก็เดียว
โอ้ ทอนเอ็ดเป็นได้
อืม แล้วผมเป็นแล้วพอเฮ็ดไปนี่นะ
ยังค้างตัวนี้ได้ป่ะทอดเลย
ฮะ
ยังค้างมันเต้าได้นะท้าไปเตาขี้ดินนี่แหละ
โอ้มันเก้าถึงจักไล่แล้วถึงเอ้ยนั่น
จากไรล่ะ
เป็นว่ามันเก้าสิบพัน
คักเลยเนาะบัดนี้ ผักวงก็เอาห่างเลยทุกคนเลย อันนี้นี่เป็นโซนมาเล่นทุกคนเลยนี่
ข้างล่างแต่เด้อเด้อเป็นภาษา
ทุกคนมาใหญ่ทุกคนเออทางนี้นี่มันบ่ทันใหญ่นะนี่ มะโทเฮทุกคน มะโทเฮ ลายนะกกน้อยๆเต้ๆทุกคนเป็นมาแล้ว
เออ เป็นมาไหน
มาแก่แล้วก็มีนะ
โอ้น้องเต้เป็นไงเนาะ
น้อยๆเต้ๆขั้นเต้สงสัย นะมาแก่เลย
อืม เราก็จักก็ใส่เคยเห็นไม่ใช่ไร
อืมหวาน
อ่ะก็เห็นนั่นแหละทักไอ้เว้านี่แหละ
ว้าวธรรมดา
ฮะ
ว้าวไปเลย
ว้าก็เห็น แม่เต้แล้วไอ้เว้านั่นนะ
อืมหาเคยเห็นบ้า
เออเคยเห็นไปเลยถ้าแต่ผมแนะนำเอฟซีมูจักนั่น
มาละ
ใส่เอละลายเด้อ
จ้า
เอนะ
เอาไปยัง
เห็นเด้อ มืดเลยทุกคน มาทอนสิมาลาบปลาเนี่ยนะ ปลา ใช่วะ ปลาตะเพียนทุกคนลาบปลาตะเพียน ที่จริงมาทอดมันค่อยมากคนละลาบทุกคนไม่ค่อยได้กินไปเลย ปีนี้นี่ซองเธอเลย ลาบปลานี่ ซอยก่อนแล้วจึงฟักทุกคนเลย เอาไปแต่มา
เดี๋ยวสิต้มกระดูกมันทุกคน โอ้ น้ำปลาแดะเดือดแล้วทุกคนเลย นี่ลงไปเลย นี่ สแกนเอาผักไปถ่ายกันทุกคนเลยนะ นี่ผักกับ อันนี้พอมันผักบุรพา ผักบัวหอมเต็มซ้ำ
ถกหมดเลย
ฮะ ทอนฟักลาบ นั่นเลย
สีลาบทุกคนเลย ฟักก่อนแล้วจะไปตำนะ
ได้กิน ลาบปลาซูไม่เท่ากินได้นี้เนาะ
บ่ทอดไม่มักนะนี่
ฮะ
ทอดบ่มักนะนี่
บ่มัก
ทอดมักก้อยบ่ทอดนะไอ้ก้อยเรือเอ็นเมงทอดมักนะนะ ไฟลาบเดี๋ยวแล้วแหละบ่ทอดนะ
กินแล้วได้เว้นนี่
สิบปีสิชาติบ่เคยได้กิน ไฟลาบนะ หากหากก็ได้กินปีนี้ปีนี้น่าจะเริ่มปีนี้น่าได้กินลาบปลานะ สองเทอมปีนี้ <laughs> แต่ต้องน้อยเยอะบ่เคยกินอีกเลย เฮ้ยอันอย่าไปกินใช่ไหม
มีด่ะ
สิมาตำกันทุกคน ส่วนตัวนี้นี่ เป็นน้ำที่เฮาสิจาวนะ สิบเอ็ดน้ำลาบ ให้คนให้คืนทุกคนเลยนะ บ่ได้ปรุงเลย อืม ตัวนี้จาง สำหรับใครที่อยากเฮ็ดลาบปากสูตรบ่ทอนก็เฮ็ดได้ทุกคนเลย ลาบปลานะ จะ ใส่เกลือไปโน่ก่อนเฮาเอามาตำทุกคนหลังจากที่เฮาฟักแล้วเฮาสิเอามาตำนี่นะ ตัวนี้นี่ฟ้ามันเย็นก่อน
ก็ตีแบบนี้ โย่โย่ อยู่เหมือนเดิม ห้าพันเลยนะได้ ห้าพัน บ่แล้วเรื่องนี้ได้
พอพี่ชื่ออะไร
เจ้าน้ำนี่ก็ทุกคนเลย แม่เจ้า ไม่ทำเย็น ใส่ผักก็ทุกคน
ใช้ซองใช้น้อง อุบาอุบง
ผู้แปลงรถก็มี
ลาบปลาประเภท
เป็นควิดทุกคน
เออบ่พอนะทำไม
เดี๋ยวไปจะได้
ฮะ
เดี๋ยวไป
เป็นมาเลยเนาะ โอเค
อ่าเหนียว
เนี่ยนะ
ข้าวโคได้แรงใส่ปะ
เขาปรุงน้ำซะก่อน เอาน้ำเส้นเรียบร้อยก็ได้หมดผักโคน
อะไร
เส้นเลยก็ได้
ฮะ ตอนแรกยังเชื่อ เดี๋ยวไปโน่ดิ
เสร็จร้อยแล้วตอนนี้ โคเล่แล้วเลย
เอาคือได้โทษแล้วก็ ลาบเหนียว
ให้คนแห่งขึ้นได้เลยนี่เด้อ ขอเฮ็ดเอาแหม ให้คนให้คืน
จับช่วยกันทุกคนเลย
ถือฉันว่า
ลาบปลานี่ใช้เวลาเดี๋ยวนึงใช้เวลาตอนคนนี่แหละ
แห่งคนแห่งคืน <laughs> เราคนเคย
อันนี้ด้วย
มาใส่ใส่ นี่เจอแล้วนะมันติด เออสำหรับใครที่ ปลาน้อยหรือว่าปลาพอกินวันนั้นนะ
<laughs> เฮ็ดเมนูนี้ได้ทุกคนใช้น้ำได้หลาย
ถ้ามันคนให้กันคุยได้เอ้ยนี่เลย
แต่อันนี้ยังบ่เคยเฮ็ดลาบปลาเลยทุกคนเลย
เห็นเอาใส่
เพราะว่าย่านมัน บ่จักตอนใส่น้ำนี่แหละ จักเอาซ้ำเลือดจังพอ
อีกตามเลยนั่นนี่ให้พ่อแล้วก็ได้เลยแต่มันยังเหนียวอยู่เลยนะ เขาเอ็ดแล้วคนเจอเอิงรู้มันเขิงนึงเงี้ยหูนี่คน
ซื้อไม่เท่าไหม้เลยเนาะ <laughs> เอาแค่นี้สิ มา นี่ได้ทีแล้วทุกคนเลย ไปพักไป เอาเธอไปท่านเลย ปลาตะ
โอ้ ใส่ข้าวโพดใช่ไหม
อืมยังข้าวโพด
นะ
เสียค่าไฟแล้ว
ขอพาดประกันเลย
ศิลวัตรนะ
โอ้หอมเลย <laughs> หอมเลยเฮ้ย
พักจะลายนะพ่อทอด
ฮะ
พักจะลายเนาะ
โบราณ
อืม ชิมเบิ่งรู้ป่ะนี่ รู้แล้วนะเฮ้ย
หืม
มือรู้ชาเฮ้ย
มาเด้อ
สิบนะชานะ
บ่ทอน แต่ว่าบ่ทอนบ่แล้วทุกคน คันเฮ็ดอันนี้นี่บ่ทอนบ่ค่อยกินดิบตัวนี้ทุกคนบ่ทอนสิโค
ชิมนี่นะ
ซีมก่อนซะ
เอ้า <laughs>
ฮะ
ใช่ปะขาดไปแล้ว ตึมเพิ่ม
อืมโอเคเลย
โอเค
จางกับเบาๆหน่อยนึง
มาสะเดี๋ยวใส่สีโคด้วยเลย
เบาเกินนึงได้คือว่า
เอ้นี่นี่
เบาเกินได้นึง
ตื่มดิ
ตื่นบ่
น่ะเกิดอยู่นั่น
ตื่นบ่วะ
เอาตามแต่เลยตัวเองก็พอก็พอเลย
จาง
ซิมหลายได้อเอ้ย เกินนี่อันตราย เชียวแล้ว อืม อ่ะตักเลย ตักรถ แบ่งไปโค้ก่อนทุกคนเลย อืม
โอ้เหนียวตึบเลยเอ้า แป๊บลงพันหนึ่ง เหนียวเหนียว
ว่าว่าเหนียวพยังแป๊บลงอยู่
เหนียวเหนียวใช่ไหม
แมนอยังว่าจะเหนียวเนาะ
เออ เหนียวพอแล้ว
อายเฮากับอีเมะ
หืม
ช่วยได้ โอเค
ขวดใส่มานี่
ใส่น้ำได้เลย ไฟไปอยู่ทางพ้นทุกคนเลย มา ลงมือ มาเลย
มา
กินข้าวน้ำกันตอนนี้นี่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวซุปต้มทุกคนมาซีมไปก่อนทุกคนเลย ลาบปลาสูตรบะทอน
เกือบไปที่ดูละ มาได้ ยังมาอีกละ
อืม
อ่าชิมดู
มาเพียงละมาไหน
แบบ
ลาบป่าที่ว่า
กินตัวไรกินตัวนี้มั้ยกินตัวชุก
อืมแบบแบบเฮ้ย
ฮะ อ้าวข้าวนี่
ทำไปสองก่อน
เออ เว้นเนี่ยเขาบอกตัวกับปีไปไปเลยเนาะ
เอาปะ
ฮึเขากลับแล้วกินแต่เว้นนี่อิ่มแล้ว ชิมมึงซื้อ
กระปีนบ่อัน
อืม หอมหอม อืม ลงโตกันขนาดทุกคนเลย
จำตัวไหน
เป็นมือๆเนาะ
เออจำตัวนั้นแล้ว แล้ว
ดอกไฟอยู่
เนี่ยพักมี
ตัวเกยได้แล้วเฮ้ย
เยอะเพื่อละอิ่มนะ
คำใหญ่ๆ อืม
กลับมาแต่งมึง
น้ำต้ม
ย้อน บ่เห็นนะ
มามา อืม
เป็นกันได้แล้วตรงนี้
ต้มนี่แหละดีอ้อขึ้นขึ้นไปได้หลายๆได้ทุกคน
อืม
ดี
น้ำปรุงน้ำต้มแซ่บแล้วแซ่บ
กินอิ่มพอดีมันกิน
เพชรบ่
แล้วครับ
จำต้นในคันเพชร
อืม
เติ้ล เติ้ล
มือกับมือกินข้าว
เติม เอาเจอถ่ายคลิปอยู่
มันจะเกิดมา
เพื่อแรกเนี่ยเขาด่านี่นะเงี้ยนี่นะ นี่แหละเจ๊
บ่กินข้าวเราต้อง มันบ่โยจะเกินเนาะ
โอ้ยอันที่เทตายาหกนะ
ใช่ปะ เมื่อมาอยู่ปีเราใช่ปะ คำบอกมาแล้วกูลงได้หนอง
บ่ย่างว่ะ
พี่เขาว่าบ่ได้เอาข้าวมาผมเฮ้ย
ไม่ได้เข้าใจเขาเข้าไม่ได้แล้วเข้าเถอะแม่ได้เล่าเออเล่าเถอะมาตั้งแต่ค่ะ เออได้บอกมาไม่ต้องได้
เบิกป่าบอนคือไข่ไข่แล้วเว้ย
น้องแห้งไอ้ปลาเขาให้ลงเธอ
ต่อให้หมูอ่ะ
อ่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำอิ่มลงอาบน้ำอาบในเรียบร้อยเสร็จ อ่ะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เราจะขอพาไว้สักนี้ก่อนก่อนอื่นอยากขอความเข้าใจพี่น้องทุกท่านที่เข้าไม่ตามให้ใจให้พบกันคลิปต่อไป สบายดี